โอเคครับมากันต่อนะครับกับคลิปที่แล้วนะครับ
อะไรอะอะไรอะ
มันเล่าครับเสียงดังไปหน่อยครับคลิปหลุดเลยครับเราจะมาต่อกันแกจากคลิปที่แล้วนะครับเอามาหาคู่ต่อสู้กันเลยครับกับพี่ดอนนะครับของเรานั้น
อะไรวะ เฮ้ยลงคลิปเหรอ
ใช่แล้วลงคลิปสิครับ โอ้ยเจ๊แล้ว ไอ้หรอ
แหม
มาดิเข้ามา
เข้ามาเข้ามา the fucker
ลิซอนตัวเดียว
Oh my god Oh my god Oh my god Oh my god
ไม่ได้ชูนี่หว่า
นี่ขนาดละแค่ลิซอนตัวเดียวนี่นะ
Oh my god เรียบเก็บเรื่องเลยนี่ Oh my god อ้าวโอเคครับก็จบคลิปไปแล้วนะครับกับการรีวิวทั้งหมด3ตัวนะผมทำต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตัด
แต่เก็บของกลับไม่ใช่เหรอ ไอ้คนย่าคาโตชิ
จิ้งจอกจะตายลง
พูดกัน พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
โอ้โหรู้เรื่อง เฮ้ยการมันมาแล้วครับก็มาส่งมาเลย อ่ะมาส่งมาหน่อยอ่ะ
เลยดิ
เป็นไรเนี่ยพี่มาร์ค
แล้วตัวอะไร
ทุย เอาเงินมาทำไมวะรวยอยู่แล้ว นี่เห็นไหมใส่แว่นทองเลยเห็นไหม
ไหนไม่เห็น
นี่ไงใส่แว่นทอง
นะ
นี่ไงใส่แว่นทอง เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยจูเหลืองเนี่ย
โอ้โห
เห็นไหมจูเหลืองเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเหลืองอีเลยเนี่ยเหลืองอีเลยโอ้โหยอด
เป็นไรเนี่ย
นะครับเราขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับขอบคุณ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 กันนะ
เป็นไรเอ่ย
เดี๋ยวไปเจอกันพันอ่ะ
พี่มาร์คติดพี่มาร์ค